ว่างก็มาซ้อมถอยรถครับ เดี๋ยวจะไปทำใบขับขี่ใบขับขี่ยังไม่มีครับ
หัวมา
ตรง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 
ขึ้นขึ้น ตรงตรง ตรงมาเลย
ตามลูกเลย ตามลูก
ตาม ให้แม่กับลูกตรงกันตามไป สวยตรงตรงขึ้นขึ้น
ตรงมาเลย
ตรงมา
อย่าเพิ่งหักนะตรงมาก่อนนะ
ตรงตรง
สายเลย
ไปไป
พอตรง
ขึ้นขึ้น ตรงมาก่อน
ขวาเลยขวา
วะ
ไม่ได้ไม่ได้เดินหน้าไหม
ต้องใส่ใส่มาอยู่นี่นะครับหัวเลยเนาะ
เดินหน้าไหม พอ
อ่า หัวเลย
พอพอพอตรงตรงก่อน ไม่ได้อะอย่างนั้นยังไม่ได้นะ ไม่โอ้ โอ้
ลูกลูก
โอ้โอ้เดี๋ยวน้าไปไหมเลยเอาไหมเลย
ตัดเก็บอ่ะ
นี่ไปคนส่งนี่เอากันไหนไปเนี่ย
ยากเกิน
คันนี้ป่ะ
ไปตากแดดเดี๋ยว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  เอาเอาไม่เอาเอาเอา
อัดอยู่ไม่ได้ส้นอัดเอาหมด หวานเจี๊ยบไม่จ๊ะ ตรงตรง
ตรงตรงขึ้นตรง
ตรงก่อน
ตรงมาเลย
มันจะไม่ได้เหยียบกลวยแล้วคืนตามเลยเหยียบกลวยไม่ได้ไม่ได้ไวไปหน่อย เดินหน้านิดนึง โอเคโอเคแจ๋วเลย แต่ถอยไม่ได้สามสิบรอบวันนี้ไม่ต้องกลับบ้านนะ <laughs> ไม่ไม่ล็อกนะจานจานล็อกด้วยล็อกห้างด้วยจาน จานล็อกห้างด้วยฝีมือเรายังดอกด้วยอยู่ อย่าไปเลี้ยงโชว์เข้าไม่เอาไม่เอา ไปอีกไปอีกเดินหน้าตรงไปเลย นั่นแหละล็อกแล้วว่านเจี๊ยบถอยมา โอเคโอเคแจ๋วเลยนั่นแหละโอ้โหยังสวย สวยเลยสวยเลยตรงมาก่อนตรงมาก่อนแจ๋วแจ๋วแจ๋ว แจ๋วเลยแจ๋วเลย แจ๋ว แจ๋วเลยอย่าเพิ่งหักอะไรเลยตรงมาก่อนตรงมาก่อน โอ้โหโคตรสวยอะแบบนี้โอ้โหเอาไปเลยถ้วยทองรางวัล <laughs> สร้อยคอทองคำแถมขนมห้าบาท
เกินขึ้น
ตามลูกตามลูกเลยตามลูกเลย ตามตามสวยสวยเอาตรงเลยตรงตรง ตรงมา ตรงมาก่อนอย่าเพิ่งหักอย่าเพิ่งหัก ตรงมาเรื่อยๆตรงมาเรื่อยๆ หักสายเลยสายเลยสายน้อยๆพอแจ๋วพอพอพอ
ขึ้นขึ้น
พอพอคืนคืนหักเยอะไป
ว่าตามเลย
เดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อย
เดินหน้านิดนึง
แจ๋ว
พอ
พอตามลูกมาเลย
หัวหมดเลย
ตรงตรงตรงก่อน
เกินเกิน
แม่สายไปหน่อย
โอ้ตรงเปี้ยนี่ละ ตรงเร็ว
ยังไม่เห็นกล้วยลูกน้านู่นเลย ไม่ได้เอาไหมเอาไหม ไปไปเอาไหม แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ล็อกแล้วบ่ล็อกแล้วบ่
ถอยไม่ได้ ก็ถอยวันละ ยี่สิบรอบวันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ก็มาถอยอีกวันละสามสิบรอบพรุ่งนี้ไม่ได้ลองถอยสักร้อยรอบดูดิลองทำหรือยังว่าถอยได้ไม่ได้ใช่ไหม เออ ถอยเพื่อรถเรา บริษัทเราสุดยอดอยู่แล้ว
ตรงมาตรงมา ตรงมาเลย ตรงมาตรงมาตรงมาก่อน
เอาสายตามลูกเลย จานสายตามลูกเลย
ไปตามลูก
พอพอแค่นี้แหละตรงเลย
พอตรงเลย
ตรงมาตรงมา ไม่ได้
ลูกซ้ายหน่อย